เออ ก็ได้ ในเมื่อตัวเมียพูดเช่นนี้ งั้นข้าก็ทุ่มสุดตัวแล้วล่ะ อ้อม อืม เอ๋อ นี่มัน ท่านราชาเป็นเช่นใดบ้างขอรับ คงไม่ได้ถูกพิษใช่หรือไม่ขอรับ สิ่งนี้กินได้จริงๆ รสชาติไม่เลว มีความหวานอีกด้วย ฉันก็บอกแล้วไง นายไม่ผิดหวังใช่ไหมล่ะ <laughs> สำเร็จแล้ว เสือก็เป็นมังสวิรัติได้นะ อะไรนะ กินได้จริงๆเหรอ ตัวเมียให้ข้าลองชิมได้หรือไม่ ข้าเองก็อยากชิมด้วยเหมือนกัน ยื่นมือออกมา ได้สิ มีสำหรับทุกคนเลยนะ กินได้จริงๆ แถมยังกรอบมากอีกด้วยนะ อืม เคยชินกับการกินเนื้อสัตว์ ได้กินสิ่งนี้แล้วรู้สึกสดชื่นดีจริงๆเลย ไม่เลวไม่เลว เอ๊ะ ในที่สุด ภาพเสือเป็นมังสวิรัติที่ฉันรอคอยก็ปรากฏแล้วล่ะ เชียนฮวง นายไปคุยกับพวกเขาได้แล้วล่ะ อืม เอมัส เป็นเช่นไรบ้าง รสชาติของอาหารนี้ดีหรือไม่ เดินมาหา เออ ก็ดีอยู่นะ หากคิดว่าพอได้ เจ้าจะลองพิจารณาเอาเนื้อมาแลกกันสักหน่อยดีหรือไม่ล่ะ <laughs> หืม ที่แท้เจ้าก็มีจุดประสงค์นี่นี่เองสินะ เจ้าสิ่งนี้ก็พอได้อยู่ แต่ก็แค่พอได้เท่านั้นแหละ รสชาติไม่ดีพอให้ข้าเอาเนื้อไปแลกกับเจ้าหรอกนะ นี่แค่กินดิบๆเท่านั้น หากนำไปเผาแล้วจะหอมมากขึ้น อีกเดี๋ยว หลังจากเก็บเสร็จแล้ว เจ้าก็กลับไปกับเรา ให้จี้โม่เผาให้เจ้าลองชิม เผาแล้วจะหอมมากเหรอ ข้าไม่เชื่อหรอกนะ จะหอมกว่าเนื้ออีกเหรอ ที่แท้เผ่าสิงโตบินต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อหลอกเอาเนื้อของเรา โชคดีที่ท่านราชามีไหวพริบ มองเห็นถึงแผนการของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ใช่ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะได้กินอะไรจากสิ่งนี้ อืม ฮ่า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  อ้ามหอมจริงๆ ต่อไปนี้ข้าจะได้กินของอร่อยๆเช่นนี้อีกหรือไม่ อืม หอมมากเลย โลกนี้จะมีของที่หอมขนาดนี้ได้ยังไงกันนะเนี่ย หอมกว่าเนื้อจริงๆด้วย กลิ่นหอมมาก แต่รสชาติจะเป็นเช่นไรกัน เอ๊ะ อะ เป็นไปได้เช่นไร สิ่งนี้นุ่มจนแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย เหนียวนุ่มหอมทั่วไปทั้งปาก พอผ่านปากเข้าไปในท้องก็รู้สึกอุ่นไปทั่วทั้งท้องเลย เหมือนเวลาแม่ลูบท้องให้กับข้าตอนเด็กๆไม่มีผิด แปลกจริงๆเลยนะสิ่งนี้เนี่ย ตอนนั้นข้ายังเป็นเสือน้อยออกล่าไม่ได้ ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของวันคือการรอท่านแม่กลับมา แม้ท่านแม่ของข้าจะเป็นตัวเมีย แต่นางก็เชี่ยวชาญด้านการล่า มักจะนำอาหารกลับมาให้ข้ากินมากมายในทุกครั้ง ทุกครั้งหลังจากที่ข้ากินอิ่ม ท่านแม่ก็จะนั่งลงกลางแดดลูบท้องข้า เพื่อให้ข้าย่อยอาหารได้เร็วขึ้น อ่า สบายจังเลยนะ ความรู้สึกสบายในตอนนั้นก็เหมือนกับตอนนี้เลย ใช่แล้ว นี่คือรสชาติของท่านแม่ ท่านแม่ ข้าคิดถึงท่าน ในโลกก่อนที่ฉันจะทะลุมิติมา มันเทศก็เป็นความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายคนเหมือนกันนะ หอมจริงๆด้วย หยุดไม่ได้เลย ใช่ ข้ายังอยากกินอีกสักหน่อย ท่านราชา เราใช้เนื้อแลกกับสิ่งนี้กลับมาสักหน่อยดีหรือไม่ขอรับ ไม่อย่างนั้นต่อไปเราก็จะไม่สามารถกินของอร่อยๆเช่นนี้ได้นะ เชียนฮวง ตัวเมีย หากพวกท่านบอกวิธีเผามันเทศให้กับเรา เราก็สามารถแลกเปลี่ยนเนื้อสัตว์กับมันเทศกันได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว และข้ายังมีวิธีอื่นๆที่สามารถบอกกับพวกเจ้าได้อีกด้วยนะ อีกวิธีคือหั่นมันเทศเป็นเส้น ตากให้แห้งแล้วเผาให้เป็นมันแห้ง วิธีนี้ก็อร่อยมากเหมือนกัน เอ๊ะ ยังมีวิธีกินแบบอื่นอีกเหรอ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย เราจะแลกเนื้อกับมันเทศของพวกเจ้า เอาละ เราจะกลับไปนำเนื้อมาแลกในตอนนี้เลย เอมัส อย่าเพิ่งรีบร้อน ข้าคิดว่านอกจากมันเทศแล้วพวกเจ้าอาจจะมีอย่างอื่นมาแลกเปลี่ยนได้นะ ฮึ หรือว่าพวกเจ้ายังมีอาหารอื่นอีกหรือ ไม่ใช่อาหารหรอกนะ แต่อาจเป็นสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่าอาหารซะอีก จะมีอะไรที่ล้ำค่ากว่าอาหารได้อีกหรือ ก็คือสิ่งนี้ เราเรียกมันว่าเกลือ เอ๊ะ เกลืออย่างนั้นเหรอ สิ่งนี้มีประโยชน์เช่นไรกัน ทำไมถึงบอกว่ามีค่ามากกว่าอาหารกันล่ะ เอมัส ในเผ่าเสือบินของพวกเจ้าก็มีตัวเมียที่ป่วยใช่หรือไม่ ใช่แล้วล่ะ และช่วงนี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เผ่าเสือบินของเราจะตกอยู่ในอันตราย สถานการณ์เดียวกับเผ่าสิงโตบินของพวกเจ้าใช่หรือไม่ เราเองก็เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่เหมือนก่อนแล้ว ตัวเมียเผ่าสิงโตที่ป่วยต่างรักษาหายหมดแล้วล่ะ เอะอะไรนะ รักษาหายหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่ อาการป่วยของตัวเมียใช้เกลือรักษาได้ สิ่งนี้สามารถรักษาตัวเมียที่ป่วยได้อย่างนั้นเหรอ เชียนฮวง เจ้าพูดจริงหรือ ไม่ได้หลอกข้าใช่หรือไม่ ตามข้ามาสิ จะไปไหนเหรอ
นายเห็นแล้วจะเชื่อเองแหละ ทุกคนสู้ๆ ทำเกลือเพิ่มขึ้นอีกหน่อย รอจนถึงงานประชุมแลกเปลี่ยนของชนเผ่า เราจะได้สิ่งอื่นกลับมาอีกมากมายอย่างแน่นอน
เข้าใจแล้วขอรับท่านหัวหน้า เกลือทั้งสามารถรักษาโรคและถนอมอาหารได้ เผ่าพันธุ์อื่นๆก็จำเป็นต้องใช้เช่นกัน ข้ามีลางสังหรณ์ว่าในงานประชุมแลกเปลี่ยนของชนเผ่า เผ่าสิงโตบินของเราจะเป็นที่นิยมที่สุด
เอ๊ะ ท่านแม่ ทำไมท่านไม่พักผ่อนสักหน่อยล่ะ ร่างกายของแม่เพิ่งจะหายดีหรอกนะ แม่ไม่เหนื่อยแล้วล่ะ แม่นอนมานานพอสมควรแล้ว ตอนนี้แม่ก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะ แม่ต้องการที่จะช่วยทุกคนทำงานอีกสักหน่อยนึง ก็ได้ท่านแม่ เช่นนั้นหากแม่เหนื่อยต้องบอกข้านะ เอ๊ะ วางใจเถอะ แม่รู้ตัวดี เสี่ยววี เอ๊ะ พี่สาว เสี่ยววี เธอกับแม่ของเธอมานี่หน่อยได้ไหม อะ ได้เลยได้เลย จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ท่านแม่ไปเถอะ พี่สาวเรียกเราแล้วล่ะ
เชียนฮวง เจ้าอย่ามาพูดทำให้คนอื่นอยากรู้สิ รีบบอกข้ามา สิ่งนี้สามารถรักษาตัวเมียที่ป่วยได้จริงๆเหรอ เจ้าดูด้วยตัวเองเถอะ เอ๊ะ ดูอะไรเหรอ
พี่สาว <laughs> เรียกพี่สาวได้เช่นไร ต้องเรียกว่าท่านผู้อาวุโสสิ เออ อย่าเรียกผู้อาวุโสเลย เรียกแล้วเหมือนว่าฉันแก่มากๆ ทุกคนเรียกฉันเหมือนเดิมก็ได้นะ <laughs> ตอนนี้ร่างกายของเธอเป็นยังไงบ้าง หายดีแล้วล่ะ ตอนนี้ได้เวลาทำงานแล้ว ท่านผู้ เอ๊ะ จีโม่ ขอบใจเจ้ามากนะ หากไม่ได้เจ้าช่วยข้า เกรงว่าข้าจะไม่ได้เจอเสี่ยวอี ไม่เจอทุกคนอีก อ๋อ นี่เป็นคุณงามความดีของทุกคน ฉันเองก็เพิ่งมีความคิด ไม่อย่างนั้นฉันคนเดียวก็ทำอะไรเองไม่ได้หรอกนะ
เอมัส เจ้ารู้จักแม่ของเสี่ยวอีหรือไม่ รู้จักสิ ครั้งก่อนที่ข้ามานางยังป่วยหนักอยู่เลย ข้ายังคิดว่า เออ เดี๋ยวนะ นะ นางหายดีแล้วเหรอ ใช่แล้วล่ะ นางได้รับการรักษาด้วยเกลือ เกลือรักษาตัวเมียที่ป่วยได้จริงๆเหรอ เชียนฮวง เราจะแลกเนื้อกับเกลือ พวกเจ้ามีเกลือมากเท่าไหร่กัน เราอยากได้ทั้งหมดเลย เราเองก็มีไม่มาก ไม่สามารถแลกกับพวกเจ้าได้ในตอนนี้หรอกนะ เอะ อะไรนะ เจ้าเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา ไม่คิดที่จะช่วยเหรอ เชียนฮวง ข้าเคารพเจ้ามาโดยตลอด แต่ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเลือดเย็นขนาดนี้ ข้ามองเจ้าผิดไปแล้วจริงๆ
เอมัส อย่าเพิ่งรีบร้อนไปสิ เชียนฮวงยังพูดไม่จบเลยนะ
เอมัส เรามีเกลือไม่มาก และอย่างที่เจ้าเห็นเรากำลังเร่งการผลิตเพิ่มขึ้น ไม่มีทางที่จะแลกเปลี่ยนมันให้กับเจ้าได้ในตอนนี้ แต่หากเผ่าเสือบินของเจ้าสามารถทำเกลือกับเราได้ เราสามารถให้เจ้าได้เลย ผลิตเกลือร่วมกันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา พวกเราเผ่าเสือบินมีสัตว์ตัวผู้บางตัวที่ไม่มีที่ระบายความแข็งแกร่ง แต่พวกเจ้าจะแบ่งให้เราเท่าไหร่กัน พวกเราจะแบ่งให้กับพวกเจ้าสามในสิบ สามในสิบอย่างนั้นเหรอ เชียนฮวง อย่าคิดว่าเจ้าเป็นสิงโตก็สามารถเรียกข้อเสนอเยอะนะ ในเมื่อเป็นการผลิตเกลือร่วมกัน เราต้องแบ่งครึ่งสิ ถึงจะถูก ถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยก็ช่างเถอะ หากไม่มีพวกเจ้า เราก็สามารถทำเกลือเองได้ เพราะสูตรอยู่ในมือของเราแล้ว เอ๊ะ อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ นี่ไม่ใช่การต่อรองราคา ไม่ใช่เหรอ ยอมให้ข้าสักหน่อยเถอะนะ มีอย่างที่ไหนมาหักลบตรงๆกันแบบนี้ล่ะ เชียนฮวง หกต่อสี่ดีหรือไม่ พวกเจ้าหก พวกข้าสี่ ตกลง เพื่อประโยชน์ของมิตรภาพที่ดีระหว่างสองเผ่าของเรา ข้าจะให้พวกเจ้าสี่ในสิบ เออ เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย ข้าเป็นอัจฉริยะในการทำธุรกิจจริงๆ <laughs>
นี่ใช่เชียนฮวงที่ฉันรู้จักหรือเปล่า เขาทำธุรกิจเก่งเกินไปแล้วมั้ง ก่อนหน้านี้ที่ตกลงกันไว้คือหกต่อสี่ ยังกังวลว่าเอมัสจะไม่เห็นด้วย แต่ผลก็คือเชียนฮวงลดราคาก่อนแล้วถึงขึ้นราคา เอมัสไม่ได้แค่เห็นด้วย แต่ยังทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์ <laughs>
อื้อหือ